สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็มาในคลิปแบบ Random นะคะ ให้ทุกๆคนนะคะได้รับชมกันนะใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเรื่องราวอาจเป็นของคุณ ถ้าไพ่ออกมาดีนะคะ ก็ขอให้รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปเลยอะวันนี้เราจะมาเล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่เนี่ยจะเลือกคนที่มาก่อนหรือว่ามาทีหลังอ่าซึ่งหัวข้อนี้นะคะ แม่หมอก็ไม่รู้นะคะ ว่าคุณเนี่ยคือคนที่มาก่อนหรือว่ามาทีหลังนะคะ แต่ประเด็นก็คือเขาจะเลือกใครนั่นเองนะคะอ่ะถ้าพร้อมเรามาดูกันเลยก่อนอื่นแม่หมอขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อคนที่มาก่อนค่ะ แม่หมอขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อคนที่มาก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่า แม่หมอขอสามใบค่ะวันนี้ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคนที่มาก่อนนะ โอเคอะ คือที่ผ่านมานะคะ เขาเขากับคนที่มาก่อนน่ะ มัน เออมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างทุ่มเทในความสัมพันธ์นะเนี่ยค่อนข้างมากนะ อืม มีมี อ่าหรืออาจจะเป็นตัวเขานะคะ ตัวเขาที่ค่อนข้างทุ่มเทในความสัมพันธ์นั้นอยู่ฝ่ายเดียว คือแน่แน่นอนว่าความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไม่เท่าเทียมเออมันมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่ค่อนข้างทุ่มเทในความสัมพันธ์เนี่ยมากกว่าอีกคนหนึ่งเออ อาจจะเป็นตัวเขาหรืออาจจะเป็นคนคนที่มาก่อนนะคะเออ คือแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันมันน่าจะถึงจุดจุดหนึ่งอะที่ทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคนนะคะ รู้สึกว่าถึงถึงทางที่จะต้องแยกกันเออเขามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันมันมันน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนที่มาก่อนนะคะมัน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 ลดน้อยถอยลงอ่ะมันทำบางครั้งมันทำให้เกิดอาการที่ว่าเอออยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแสวงหาเออสิ่งใหม่ๆแสวงหาความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆอ่ะ มันมันมันเหมือนกับว่าเขาอะค่ะรู้สึกว่ามันหมดไปแล้วเออความรู้สึกดีๆตรงเนี้ยมันมันหมดไปแล้วที่เคยมีให้กันที่เคยแบบว่าเออ รู้สึกดีๆต่อกันเนี้ยมันมันเหมือนมันหมด passion หรือหมดอะไรในในความสัมพันธ์นะระหว่างเขากับคนที่มาก่อนนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยคือคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนที่มาก่อนแล้วเหมือนกับว่ามีการเบื่อแล้วมีมีการเหมือนอยากเดินเดินออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้เออแล้วแล้วอาจจะไปมองหาคนใหม่หรือแสวงหา อะไรใหม่ๆที่ทำให้เขารู้สึกดีกว่าเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออเนี่ยก็คือความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคนที่มาก่อนอะ อ่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้นะคะเรามาดูความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคนที่มาทีหลังนะคะเป็นยังไงมั่ง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนที่มาทีหลังนะคะ ซึ่งอันนี้แม่หมอไม่รู้นะคะ ว่าว่าคุณคือคนที่มาก่อนหรือมาทีหลังนะ เออ คุณลอง ลองดูแล้วก็ เอาไปพิจารณานะคะ ในในชีวิตจริงนะ เออ ทีนี้คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนที่มาทีหลัง อ่ะ สำหรับคนที่มาทีหลังนะคะ เขาเขาค่อนข้างอ่านแรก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 เลยแรกแรกเลยเขาอาจจะมองว่าคนที่มาทีหลังเนี่ยนะเป็นเป็นตัวเลือกเออเป็นเป็นสิ่งเป็น เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอะซึ่งเมื่อกี้ที่แม่หมอบอกไปว่าความรู้สึกของเขากับคนที่มาก่อนนะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากอยากแยกย้ายเอออยากเดินออกจากความสัมพันธ์นะมันหมด passion หมดความรู้สึกดีๆมันจะหลงเหลือแต่ความแบบที่ที่ไม่ได้ลึกซึ้งเป็นความรักอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเขาเดินออกมาเพื่ออยากจะแสวงหาอะไรใหม่ๆเงี้ยแล้วเขาค่อนข้างมองมองคนที่มาทีหลังว่าเป็นตัวเลือกคนหนึ่งของเขา แต่พอไปไปมามามันมันมันเหมือนอาจอาจจะมีการแบบ ปฏิเสธกันหรืออะไรบางอย่างเงี้ยเข้าเข้ามาเออ หรือหรือคนคนที่มาทีหลังรู้รู้ว่าคนคนนี้มาเพราะว่าเห็นเห็นเขาเป็นแค่ตัวเลือกงงไหมคะเอองงไม่งงใช่ไหมคนคนที่มาทีหลังค่ะเขารู้ว่าว่าคนคนนี้ว่าคนคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึงอะมองเขาเป็นแค่ตัวเลือก แล้วมันก็เหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยตึงตึงเครียดอะไรเงี้ยเออ แต่ว่าพอไปไปมามาทั้งเนี่ยทั้งนั้นนะพอพอความสัมพันธ์มันเริ่มตึงเครียดเหมือนเริ่มเริ่มเริ่มจะจะไม่ดีอะไรเงี้ยคนคนที่คุณนึกถึงอะค่ะเขาเขาว่ากลับคิดว่าคนคนเนี้ยเออคนที่มาทีหลังเนี่ยเป็นเป็นคนที่เหมาะกับเขาที่สุดเออเป็นคนที่ที่เขาเนี่ยจะจะมาเหมาะเหมาะต่อการที่จะ เออมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นมั่นคงขึ้นหรือถึงกับขนาดสร้างครอบครัวอะไรเงี้ยเออเขาเขารู้สึกกับกับจากจากทีแรกที่รู้สึกว่าเห็นคนเนี้ยเป็นตัวเลือกอะพอไปไปมามา เขาพอพอพอจะตัดจริงๆพอจะห่างกันจริงๆใช่ไหมกลับรู้สึกว่าเฮ้ยเราจริงๆแล้วอ่ะเราเรารักเขาได้มากกว่านี้ว่ะอะไรเงี้ยเออเขาเขาคือคนที่ เอ่อที่เนี่ยแหละคือคนที่ใช่ที่ทำให้เขาว่ารู้สึกแบบนี้ได้รู้สึกแบบเอ้ย คือคือมันต่างจากคนแรกตรงที่ ตรงตรงที่ว่า แรกๆมันมีความรู้สึกดีต่อกันนะแต่แต่มันยังไม่ใช่คนที่จะสามารถร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันนะคะคุณนึกออกไหมไม่ไม่ใช่คนที่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปได้ในระยะยาวซึ่งผิดกับคนเนี่ยผิดกับคนที่มาทีหลังอ่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่าคนเนี่ยใช่เลยคือคนที่สามารถจะทำให้เขาอะค่ะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ในระยะยาวเออประมาณเนี้ยอ่ะแล้วมาดูผลสรุปเลยสรุปแล้วเขาจะเลือกใครแต่ดูดูจากหน้าไพ่แนวโน้มเหมือนเขาจะเลือกคนที่มาทีหลังนะแม่หมอว่า ทีนี้บทสรุปเลยเขาจะเลือกใคร กับคนที่มาก่อนน่ะแม่หมอว่า เขาไปแล้วอ่ะเขาเออเขาเหมือนเขาตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้วอ่ะมาผลที่สุดแล้วเขาจะเลือกใคร เขาจะเลือกคนที่ทำให้เขารู้สึกดีนะคะ มีมีหกเหรียญนะคะเมื่อกี้นี่คือการ คือการที่ช่วยเหลือกันอะ สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วอ่ะเขาจะกลับไปเลือกคนที่ คนที่เฝ้าคอยรอคอยเขาอยู่ตลอดเวลาเออแม่หมอว่ามันมีแนวโน้มที่เขาจะอาจจะกลับไปเลือกคนที่อาจจะกลับไปเลือกคนแรกเอออาจจะกลับไปเลือกคนที่มาก่อน ซึ่ง จากจากจากเมื่อกี้ที่เปิดนะไอไอปัญหาอีอีปัญหาที่ที่มีกันที่บอกในตอนแรกใช่ไหมว่าเขาเกิดปัญหาอะไรกันที่ทำให้เกิดความตึงเครียดแล้วเหมือนเขามานึกได้ทีหลังว่าคนคนเนี้ยคนที่มาทีหลังอ่ะคือคนที่จะสามารถสร้างชีวิตไปกับเขาได้ในระยะยาวอ่ะแต่คุณเชื่อไหมผลที่สุดแล้วนะคะเขาจะกลับไปเลือกคนที่มาก่อนเลือกคนที่ เลือกคนที่เหมือนกับว่า เฝ้าเฝ้ารอเขาอ่ะเออเลือกคนที่เฝ้ารอเขาเลือกคนที่ที่ที่สานสัมพันธ์กับเขามาก่อนอย่างเงี้ยเออนี่นี่ค่ะคุณเห็นมาหกเหรียญเออ เป็นเป็นคนที่ที่เคยรู้สึกดีที่เคยแบบว่าช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยเออนั่นแหละค่ะคนเขาเขาน่าจะรู้ว่าคนที่มาก่อนอ่ะคือคือเขาน่าจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะมันมันไม่ถูกต้องนะเขาไม่ควรทำผิดกับคนที่มาก่อนไม่ควรปล่อยให้คนที่มาก่อนรอเหมือนกับว่าพอทิ้งไปแล้วอ่ะคนที่มาก่อนอ่ะเขาเฝ้ารอความรักจากคนคนเนี้ยแล้วเหมือนกับว่าเขาคิดได้ทีหลังอะไรแบบเนี้ยเออว่าเราไม่ควรทำแบบนี้เลยนะเราควรที่จะมอบความถูกต้องให้กับคนที่มาก่อนเพราะเขาเหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารคนที่มาก่อนน่ะที่ที่เขาเดินเดินออกไปจากความสัมพันธ์นะคะแล้วคนที่มาก่อนเนี่ยอาจจะแบบว่าเฝ้ารอเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออรอการกลับมาของเขา แล้วผลที่สุดนะคะถึงแม้ว่าเขาจะรักคนที่มาทีหลังแค่ไหนนะแต่สุดท้ายอะแม่หมอว่าเขาจะกลับไปเลือกคนที่มาก่อนค่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะบทสรุปเออไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มาก่อนหรือมาทีหลังนะคะสุดท้ายแล้วนะคะคนคนนั้นนะคะเขาจะเลือกคนที่มาก่อนคนที่เคยแบบว่าเออเนี่ยเคยช่วยเหลือเคยอะไรกันแบบเนี้ยเออถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันแบบ แบบ ความหมด passion หรืออะไรแบบนี้นะตัวเขาอะแต่ว่าเขาอะไม่อาจที่จะทำร้ายคนที่มาก่อนได้นั่นเองนะคะนั่นแหละคือความคิดของเขาเลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์กับคนที่มาทีหลังไม่แค่เกิดปัญหาหรือเกิดอะไรกันเออถึงแม้เขาจะรู้สึกดีกับคนที่มาทีหลังแค่ไหนนะคะแต่สุดท้ายเขาก็ต้องสงสารและเห็นใจคนที่มาก่อนและกลับไปเลือกคนที่มาก่อนค่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาว Random ในวันนี้นะคาดว่าทุกคนก็ได้คำตอบแล้วนะคะโอเควันนี้แม่หมอก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้ามารับชมนะคะแล้วพบกับแม่หมอได้ใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนและฝากกดติดตามกดไลค์ กดเออแชร์ใดๆให้แม่หมอก็ตามแต่นะคะถือว่าเป็นค่าครูและกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆใครอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์มาได้เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนั้นจะเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามวันเดือนปีเกิดเลยโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ